สวัสดีสมาชิกทุกๆ ท่าน วันนี้พบกับผมพี่เบิ้มวัวชน เรามาแลคู่เอกของสนามชนโคบ้านเขาแก้วในวันที่ 4 นี้นะครับ คู่นี้นะครับเป็นการชนระหว่างโคโหนดงามธนูเพชรหรือว่าไอ้พัทลุงของนายอาม ค่ายโคนายกนัด ลำทับ ชนกับโคโหนดทองลายเข็มเพชรหรือว่าไอ้โพธิ์น้อยของน้องปากิน ค่ายโคจานก ค่ายโคจานกเจ้านาย สนามท้ายสำเภา คู่นี้ชิงรางวัล 1 กิโล สมาชิก 1 กิโล เรามาฟังประวัติแบบย่อๆ ทั้งสองฝ่าย โหนดงามธนูเพชรหรือว่าไอ้พัทลุงนี่ ก็ว่าเป็นวัวใหม่สมาชิก เป็นวัวที่เขาว่าวางดี ครบเครื่องสมาชิก ถือว่าเป็นวัวใหม่ที่ฝีมือสมาชิก ตัวนี้นะ ไอ้พัทลุงนี่ก็ว่าน่าติดตามนะสมาชิก ชนครบทุกท่านะสมาชิก ไอ้ตัวนี้ สำหรับสมาชิกท่านใดที่จะเล่นวัว เล่นได้ข้ามได้ บางรายให้กดไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์พี่เบิ้มวัวชน เรามาฟังประวัติของคู่ชนกันบ้างสมาชิก โหนดทองลายเข็มเพชรหรือว่าโพธิ์น้อยนี่ ก็ว่าชนะเสาธงนะ ชนะหน้าซ้ายสมาชิก ชนประเภทมีน้ำใจเหนียวนะ ต่อกลางหนักสมาชิก แข็งแรงมีน้ำใจนะ สำหรับวัวคู่นี้ดีเจอดีสมาชิก เก่งเจอเก่งนะ ห้ามพลาด ณ สนามชนโคบ้านเขาแก้วในวันที่ 4 นี้สมาชิก สำหรับสมาชิกท่านใดที่จะเล่นวัว ให้ติดตามข่าวสารได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์พี่เบิ้ม ขอบคุณครับ